ครับพี่น้องมาฮอดกะ มาแวะเบิ่ง เห็ดหน้าขาวก่อนพี่น้องเห็ดหน้าขาวเห็ดระโงก ดอนนี่แหละพี่น้องดอนประจำนี่แหละพี่น้องแต่ว่านี่เก็บเห็ดหน้าขาวก่อนพี่น้อง เห็ดหน้าขาวพี่น้อง ความเป็นจุ่ม เห็ดหน้าขาว เก็บง่ายพี่น้องเห็ดหน้าขาวมือหยิกเอารถ เห็ดกอพี่น้อง กอ โอ้ยบ่แม่นแต่เห็ดหน้าขาวเลยพี่น้องนี่ นั่นเห็ดระโงกเห็ดละ จุ่มเห็ดระโงกพี่น้อง ดีครับพี่น้องดอนนี่นี่สองจุ่มนี่พี่น้องเห็ดระโงกเหลือง โอ้สองจุ่มงามๆเลยพี่น้อง จุ่มสวยๆ เห็ดกอพี่น้อง กอ เห็ดก้อยครับ ระโงกเหลืองบานพี่น้อง ระโงกเหลืองบาน ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ เข้ามาแวะเบิ่ง ดอนเห็ดระโงกเห็ดนาขาวเห็ดกอดอนเก่ากะ เข้ามากะ นี่ได้มาแหน่น้อยนึงเลยพี่น้องนี่ บ่ได้หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้ก็ คิดว่า สิหมานคิดว่าเห็ดระโงกสิออก มื้อนี้ฝนเพิ่นบ่ตกพี่น้องมื้อคืนนี่ถ้าฝนตกมื้อคืนนี่ก็ คือสิออกหลายกว่านี้อยู่มื้อนี้ก็ลมแฮงพี่น้องจักสิออกหน่อยออกหลายจังได๋ก็ นำลุ้นนำเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะนำลุ้นนำเบิ่งนำกันนำเก็บนำกันพี่น้อง พามาเก็บเห็ดที่เก่าแล้วครับมื้อนี้ไปฮอดป่าแล้วพี่น้องมื้อนี้มาฮอดแต่เช้าแน่อยู่ นี่พี่น้อง ก็ นี่เขามาดอน ส่วนตัวดอน <laughs> ที่เคยเอาแล้วพี่น้อง <laughs> เห็ดระโงกเห็ดนาขาวเห็ดนั่นออกดีๆพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้บ่หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าฝนบ่ตกเมื่อคืนเลยพี่น้องเนาะไปลุยนำกันเลยพี่น้องพอเห็ดระโงกเหลืองจุ่มเห็ดระโงกเหลืองเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พอเห็ดระโงกเหลืองบัดนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันกันครับ เดี๋ยวสองจุ่มนึง เฮ้ยอย่างงามเลยพี่น้องเนี่ยกำลังคูวูเลย สวยงามจริงๆสวยงามที่สุด ประดุจดอกไม้เมืองหนาวแล้วนี่ โอ้ว่าสิบ่มีเห็ดระโงก ที่จริงแล้วคาดว่ามันสิออกหลายเด้พี่น้องมื้อนี้แต่ว่า มันลมพี่น้องฝนบ่มา ถ้าฝนมานี่เห็ดระโงกขาวระโงกหยังก็สิออกอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ รอลุ้นเบิ่งพี่น้องว่า มันสิ งอกคือบ่งอก แต่ว่าถ้าฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ย ดีโพดพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนจากฝนมาเป็นลมนี่พี่น้อง เพิ่นก็เลยสิหยุดผมว่าคาดว่าสิหยุด ก็เกิดก็สิเกิดกับร่องกับแรงคือเก่าเลยพี่น้อง เกิดก็สิเกิดกับร่องกับแรงคือเก่า ก็คือสิบ่โคบ คือจังที่คิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขาขาดกันตัวนี้ พี่น้องอีกสองจุดนะ ละโงกเหลือง พอได้แกงอยู่พี่น้อง ละโงกขาวพี่น้อง ละโงกขาวโอ้ยังกินไปเครื่องนึงเลยพี่น้อง นี่ก็จะแม่นบงคือกินไปเครื่องนึงพี่น้องวะ <laughs> บงปือหื้อเตาบ่ นี่เบิ่งห้อยยังกินแท้ โอ้บงกือแล้วพี่น้องบ่แม่นเต่าดอก บงกือกิน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวมาไก่ๆขาวจันพัน ดีใจเมิดว่ามันเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยมาฮอดใกล้ๆแล้วบ่แม่นซ้ำ <laughs> เห็ดปูนพี่น้องเห็ดปวกปูน บ่เอาแล้วพี่น้องเห็ดตัวนี้ เห็ดปลูนเห็ดปลูน เห็ดปลวกปูนเพิ่นก็เอิ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าทางนี้เพิ่นบ่นิยมกินกันพี่น้องนี่บานแล้วครับ บานแล้วครับผมบานแล้วครับ ละโงกเหลืองบานพี่น้อง ยังหลักบานได้เสืออยู่นี่ละโงกขาวพี่น้อง ขาวบานขาวบาน หักออกขาว ไข่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน่ะบ่ใหญ่เลย ฝนบ่ห้ำ ลมบัดทีนี้พี่น้อง ลมก็บวกกับอากาศสีหนาวๆจังหน่อย เห็ดละโงกว่าสิออกหลายก็เลยสิหยุดแล้วพี่น้อง ซ่อมเบิ่งอ่ะ พี่น้องอีก บานพี่น้อง บานเห็ดบาน เห็ดละโงก โอ้เห็นอยู่ในป่าโอ้เสียละ พี่น้อง งามอยู่ตัวนี้ไหม นี่เห็ดละโงกแดงพี่น้อง เห็ดละโงกแดง บาน มีจุ่มพร้อมพี่น้อง สองจุ่ม พอได้แกงอยู่พี่น้อง รู้นะพี่น้องพออีกแล้ว พออีกแล้วครับ เห็ดละโงกพี่น้องมื้อนี้เขามาดอนเห็ดละโงก ดอนเห็ดละโงก เก็บดอนเห็ดละโงกแล้วก็สิเข้าพูดละพี่น้อง เข้าป่าใหญ่ไปหา ป่าเห็ดไอ้ เผิงนกยุงพู้นล่ะครับอันนี้ก็ มาเข้าป่าเห็ดละโงกก่อนพี่น้องมา กูรู้เลย โอ้บังกัน บังก็บ่เห็นแล้วเนาะ พี่น้อง กำลังเป็นจุ่มอยู่ สวยๆเลย ไข่อีกครับ พอไข่อีกแล้ว ไข่เห็ดละโงก สามไข่พี่น้อง สามไข่ นี่ดอนเห็ดละโงกดอนนี่ก็คือสิได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ เลาะมาก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายพี่น้องโอเคอยู่ได้ทั้งจุ่มทั้งไข่ทั้งบาน <laughs> ถ้าฝนตกก็คือสิได้ คาดว่าสิได้หลายเพิ่นโอ้ยฝนบ่มาพี่น้อง ซ้ำมันน้ำลมตึมๆก็เลย เพิ่นก็เลยบ่ออกหลายพี่น้องซุ่มเป็นไข่เป็นหยังก็หยุดเลย บ่ใหญ่เลยพี่น้องวูบไปเลยพี่น้อง แต่ว่าก็นำรุ่นน้ำเบิ่งนำกันพี่น้องเที่ยวหมานเนาะไป เก็บนำกันต่อพี่น้องพุ่นละเข้าดอน ใหญ่ละบัดนี้เนี่ยอันนี้เก็บน้ำลายทางมาสิดอกพี่น้อง ไข่หนึ่งครับ เอ๊ะละโงกเหลือง บ่ขาบ่ขึ้นเลย ถมไปจังหน่อยพี่น้อง นกยุงพี่น้อง ทองจุ่ม โอ้ขาบิดเลยเอาเด้อพี่นี่ ปานปลาไหลแห้งเลยพี่น้อง งามคือเก่า พี่น้อง ออกจากดอนเห็ดละโงก ก็มาพ้อเห็ดเผิ่งนกยุงเลยพี่น้องเห็ดละโงกก็ได้พ่อแกงอยู่ พี่น้องเหลืองอ้อยอีกแล้ว เหลืองอ้อยเหลืองอ้อย เห็ดละโงกเหลือง เหลืองหน่อยพี่น้องเอ้ยคันฝนตกเมื่อคืนนี่คือสิคัก <laughs> ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเห็ดบ่ใหญ่เห็ดบ่งอกพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก ขาเบ้าขาดครับ ดอกหนึ่ง หนึ่งดอกหนึ่งดอก นกยูงพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาว เสียดายแต่มันบ่แดดโอ้ฝนบ่ตกมันบ่แดดพะนะ ถ้าฝนตกนี่โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ฝนบ่ตกพี่น้องฝนบ่ใหญ่ โอเคเลยโอ้เสียดาย ฝนบ่ห้ำให้พี่น้องอีกบานหนึงพี่น้อง หักซ้ำ แดงขาลายพี่น้อง ผึ้งแดงขาลาย ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้พี่น้อง อีกดอกนึงครับ แดงขาลายพี่น้อง งามไปแต่เสียบเท่านี้ หวานจุ้ยๆพี่น้อง ดอกนึง กำลังดีเลยครับพี่น้อง กำลังดีเลยพี่น้องอีกหมู่นึง แดงขาลาย สามดอกพี่น้อง สามดอกสามดอก งามๆเลยครับ นกยุงพี่น้อง นกยุงอีกหนึ่งดอก แดงขาลายอีกดอกนึงพี่น้อง แดงขาลาย เริ่มสิบานหมดเลยพี่น้องเห็ดเผิงก็ได้ เผิงนกยุงเผิงแดง ก็เริ่มบานเริ่มยังเลยพี่น้อง เริ่มบานแล้วเริ่มบานแล้ว นี่ครับดอกหนึ่ง บานหมดเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงก็ได้ ดอกหนึงครับ ขาลาย นี่เผิงขาวครับนี่ เผิงขาว เผิงป่ายพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง ใบตองข้างเทะเลอยู่นี่ เห็ดกอพี่น้อง จูมเห็ดกอเพราะว่าจูมงามใช่จูมนี่ไหม งามคักวะ พี่น้องอีกสองดอกนึง อีกสองดอกอีกสองดอก เห็ดเผิงพี่น้อง ขึ้นขาลาย มันท่านได้ใหญ่พี่น้องกำลังงาม สวยงามจริงๆแดงขาลายอีกดอกนึงพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบานหมดเลยพี่น้องแดงขาลายเนี่ย บานแต่แห่งยังดีอยู่พี่น้อง ดอกนึงบางนี้พี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดหาดครับ เห็ดหาดเห็ดอย่างอื่นเลยพี่น้องเบื้องอย่างมันย่อย อย่างย่อยปอกๆนะ พี่น้องอีกดอกนึง อีกดอกนึง บานหมดเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดนุ่งก็ได้ บานหมดแล้วบานหมดแล้ว บานแต่ท่านได้เท่าหรอกพี่น้อง แห่งบาน ดอกนี้งามอยู่พี่น้องนี่ โอ้ยดอกนี้กำลังงามเลยนี่ สวยสดและงดงามเลยนี่พี่น้อง พี่น้อง อันนี้เห็ดยังนี่พี่น้องรู้ป่ะนี่ เห็ดอะไร เห็ดชีกระเดียนพี่น้องนี่ เห็ดชีกระเดียน แกงแซ่บเพื่อกันเพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่า เพิ่นเห็นบ่ทากินพี่น้องคือเห็ดละโงกล่ะเพิ่นว่าแซ่บกว่าเห็ดละโงกว่าซั่น เห็ดชีกระเดือน หรือเห็ดไส้เดือนเอาไปคือเก่า บ่เอาพี่น้อง พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกขาว ขาวเพ่นเว้น โอ้อยู่ไข่เดียวคอเลาะโอ้หญ้าคมบางพี่น้องบาดมือไว้ไว้ เห็ดละโงกขาวพี่น้องไข่เดียวคอเลาะเฮ้อ ผลงาน เห็ดเผิงอีกดอกนึงพี่น้อง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งโอ้งามแท้ ช่วยๆ ได้แน่เลยพี่น้อง พี่น้องอันนี้ จุ่มผู้รู้อยู่นี่พี่น้อง เนี่ย กับพ่อยังสี่ได้ไหมเนาะ เจอสวยๆ โอ้งามแท้พี่น้องจุ่มเนี่ย จุ่มฮอดบ้านที่บ่บานนะบ่นั่นเนี่ย ตอนไว้จังหน่อยนี่เป็นพี่น้อง มัดไว้ก่อนพี่น้อง วิธีตอนเห็ด พี่น้อง บ่มีบานมาที่นี่พี่น้อง เอาหญ้ามัดไว้ <laughs> แต่ว่าขาถึงสิงูลงโค้งพี่น้อง ขาถึงสิงู แต่ว่ามันก็สิจุ่มอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าขาเพิ่นสิงอลงโค้ง พี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดระโงกเหลือง สองอันพี่น้อง โอ้ เอานี่ก่อน ตัวนี้ไหม เอาจุ่มนี่ก่อน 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 จุ่มหนึ่งพี่น้อง ระโงกเหลือง พี่น้อง เห็ดเผิ้งฝ้ายพี่น้อง เผิ้งฝ้าย เผิ้งขาว เผิ้งฝ้าย เผิ้งขาว เผิ้งไข่นี่แหละพี่น้อง ดอกนึง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้ดอกไง ใบตองเงื้องๆ กันนี่ นี่ดอกนี้ดอกโตหน่อย ปวกก็จะเจาะ งามอยู่พี่น้อง นกยูงอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่อยู่ใต้ นกยูง นกยูง บานหมดเลยพี่น้องเอ้ย ไปทางสิวายแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งทุกอย่างก็ได้ แต่ว่าเห็ดระโงก ทำท่าสิซอแซออกมา ถ้าฝนตกกะ โอ้ เสียที่เลยได้ลุ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตก เลยบ่มีลุ้นเลยพี่น้อง เพิ่นเป็นไข่น้อยๆ มาก็เหี่ยวกินหมดพี่น้อง ไปลุ้นนำกันต่อพี่น้อง มันแดงขาลายหมู่นี่พี่น้อง อยู่เป็นแป้นเลยสองดอกนี่พี่น้อง อยู่เป็นแป้นเลย อยู่เป็นแป้นเลย ครับ สองดอก น้อยๆ ก็บานแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ ใหญ่ๆ บานเป็นมากันหมดเอาโลด ฝนบ่ห้ำเนาะพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง เหลือบซ่องเหลี่ยมม่องๆ นี่ แดงขาลาย ครับ อีกดอกหนึ่ง พี่น้องโอ้เฒ่าแล้วปะเนี่ย โอ้ไปนำกันบ่ได้แล้วเด้อเป็นล่าแล้วครับ เป็นล่าแล้วไปบ่ได้ไปบ่ได้ดอกนึง แดงขาลาย ขาเลียงดีป่ะพี่น้อง มืออีเก่าแล้วพี่น้องมือน้องตั้งกล้องพี่น้อง <laughs> มันสั่น มึงนกยุงดอกนี่พี่น้อง งามบักคักเลยพี่น้องเนี่ยงามบักคักเลยเนี่ย เนี่ยอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยงามบักคักเลยสองดอกพี่น้องดอกนึงนะ วันมีดอกเดียว สองดอกที่พี่น้อง เอาดอกนี้ก่อน โอ้งามบักคักงามบักคัก พี่น้องโอ้ยงามบักคักเลยบัดนี้ นู่นน่ะ งามบักคักงามบักคัก ใส่ตาใส่ตา พอเห็ดละโงกบานแล้วพี่น้องวันนี้ เบิ่งขาว ขาวเพ้อเวอร์อยู่พี่น้อง บานบานบาน บานก็เอา ไปทางไหนก่อน แตกแตก บานเห็ดบาน โอ้ในป่าหญ้าพี่น้องเอาออกมายากเลย หญ้ากับหญ้าแห้งบัดทีนี้ สี่บานพี่น้อง กินบ่หมดสี่บานนี่ก็ได้ พี่น้องเห็ดละโงกอีก สองจุ่มพี่น้อง สองจุ่มสองจุ่ม โอ้ฝนบ่ห้ำ <laughs> แห้งคักพี่น้อง แห้งแห้งแห้งมื้อนี้ ค่อนข้างสิ หายากเติบอยู่เห็ดละโงกก็ได้เห็ดหยังก็ได้ ครับห่างอยู่พี่น้องมื้อนี้ ซุ้มเป็นจีเป็นหยังกะ บ่ใหญ่พี่น้องไปทั้งเหี่ยวหลาย ครับอีกดอกหนึง ผึ้งนกยูง ครับอีกดอกนึงผึ้งขาแดงพี่น้อง มาเกิดน้ำเงาหญ้าดีดีพี่น้องตัวนี้ เกิดน้ำเงาหญ้านี่พี่น้องนี่ มักอยู่จังซั่น ครับพี่น้องก็ค่อนข้างสิหายากอยู่พี่น้องมื้อนี้ ครับห่างห่างห่างคักอยู่พี่น้องเฮ็ดมื้อนี้โอ้นี่สองจุ่มหนึง คือว่าฝนบ่ตกพี่น้อง คันฝนตกนี่เห็ดละโงกก็คือสิพุ่ง วันนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตกเรายังบ่พอ ยังมาลมพร้อม มาลมพร้อมเห็ดละโงกกะเลยหยุดเลยพี่น้อง เห็ดละโงกก็หยุด ซุ่มเป็นจีตะป้อแตะแปะกะแห้งเหี่ยวไป เห็นบ่ สองจุ่มอยู่พี่น้อง ได้สองจุ่มอยู่ตัวนี้ แต่ว่าก็ได้แกงอยู่พี่น้อง ได้แกงอยู่
ซ้ำ
อ่ะ พี่น้องเอ้ย มาถึงตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาที่นี่ ได้เวลาโง่โค้งอวยเมือแล้วพี่น้อง มื้อนี้เห็ดห่างหลายพี่น้อง มื้อนี้ห่างหลาย เห็ดค่อนข้างกะสิไปทางวายแล้วพี่น้อง คนก็หลายคักหลายแน่มื้อนี้พี่น้อง เพิ่นมาทางไอ้บ้านข่าวสองคันรถว่าซั่น เพิ่นว่า มาหลายปานใดล่ะแม่ ถามเพิ่น โอ้ย จัก 20 กว่านี่ว่าซั่น <laughs> เห็ดกะบ่ออกพี่น้อง เห็ดอ่ะ ที่แรกว่าเห็ดละโงกสิออก พอดีฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมาห้ำพี่น้อง ลมก็ลม เห็ดก็เลยยุบเลยพี่น้อง เลยบ่ออกต่อ แต่ว่าเฮาก็ได้มาหลายเติบอยู่พี่น้อง อันนี้มันหยังนี่ <laughs> หมากตีนตั้งพี่น้อง ได้มาหลายเติบอยู่ครับนี่ ความหมานก็ถือว่าพอได้แกงอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้แหละพี่น้อง คลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้เฮานำแน่ครับพี่น้อง เพื่อเฮาจะได้พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งอีกครับพี่น้องเนาะ ถ้าฝนมาอีกก็คาดว่าสิออกอีกอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ พอได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าค่อนข้างจะไปทางบ้านหมดแล้วล่ะ เห็ดก็ได้ <laughs> หายาก หายาก มาฮอดรถไป ลงเมือแล้วพี่น้อง